ติ๊กต็อก ระบบราชการทหารธิปไตย เขาเปลี่ยนแปลงการปกครองประเทศไทย มาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นจากวันนั้นถึงวันนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก การครองเมืองของประเทศไทยอยู่ภายใต้อำนาจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และคณะข้าราชการห้าเหล่าทัพ ทุกเรื่องเขาจึงไม่สนใจประชาชนหรอกครับ นี่คือหลักฐานเอกสารที่ผมพูดมาบางคลิปใน ติ๊กต็อก เนี่ย คนชมถึงเกือบแปดล้านคนนะ บางคลิปก็ล้านกว่า ใน YouTube ใน Facebook ล้านหกแสนคน แต่ไม่มีผลอะไรหรอกครับท่านที่เคารพ ตัวอย่างเช่น ผมแจ้งจับอธิบดีกรมที่ดิน น้องชาย ประธานศาลฎีกา องคมนตรี ตำรวจแห่งชาติเขาไม่สนใจหรอกครับเนี่ยมีสำนวนมีอะไรเรียบร้อย แล้วคดีความต่างๆเวลาไปขึ้นศาลนี่ผมชนะศาลฎีกาแล้วนะ และไปฟ้องกลับผู้ที่มาฟ้องผมเรียกค่าเสียหายคืน ศาลไทยยังบอกเรื่องศาลฎีกาไม่เกี่ยว พูดแต่เรื่องศาลชั้นต้นที่ผมแพ้นั่นแหละครับ นี่คือความจริงที่มีอยู่จริงซึ่งมีเอกสารเยอะแยะไปหมดนะครับ แต่ประเทศนี้สังคมกำลังสร้างวีรชนเอกชน คิดว่าจะชนะมันชนะอะไรอะครับท่านที่เราก็ไม่ยี่ราหรอกเห็นไหมครับคดีแตงโมตกน้ำตาย เอาเข้าจริงนะมันไม่มีอะไรเลยเพราะว่าคนที่ทำให้คนตาย มันเส้นใหญ่เส้นโต กรณีแปดปีของนายกรัฐมนตรีนี่นายอำเภอกกกรากนายอำเภอลำลูกกานายอำเภอกระจอกกระจอกที่ไหนก็รับรองได้นะครับตามคัมภีร์นักปกครองพระราชบัญญัติ ลักษณะปกครองท้องที่หลักการปกครอง รับรองว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นคนคนเดียวกัน ตั้งแต่เป็นนายกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และยาวมาจนถึงวันนี้มันไม่ใช่คนละคนนะ จะมาใช้หลักกฎหมายมีผลย้อนหลังมันก็ไม่ได้ครับ นี่คือสิ่งที่ปลัดกระทรวงมหาดไทยสุทธิพงษ์จุลเจริญ แกแกล้งโง่อะกูว่าแล้ว <laughs> เพราะว่าเพื่อที่จะสอบพรนายใหญ่ปปป.มีเงินของข้าราชการเมียข้าราชการอย่างระดับปลัดกระทรวงเป็นหมื่นล้าน ก็ให้ปปง.ตามรอยเงินก็รู้ว่าเงินที่ได้มาหมื่นล้านอ่ะมันเป็นการ conspiracy ประเทศนี้มันไม่เชื่อกันในสิ่งที่เป็นความจริง